สวัสดีจ้า ร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมมาแล้วนะจ้า วันนี้พามาเดินตลาดเช้าคุณผู้ชม ตลาดเช้าอำเภอสีคิ้วนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าคุณผู้ชมจ๋ามาหาของกิน
พี่เล็ก
อุ้ย
พี่เล็กยำ
เดินเข้ามาก็เจอเลยจ้าคุณผู้ชมจ๋าอ๋อนี่ลาบ นี่อะไรจ๊ะ อ๋อลาบ
ลาบหมูแกงขี้เหล็กย
อ๋อ คุณผู้ชม หลายอย่างเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋ามียำด้วยนะจ๊ะ แกงขี้เหล็กก็น่ากิน
ำ
ตักถุงเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบจ้ะ
สามสิบ หนึ่งถุงเดี๋ยวมาเอา
เอาอะไรดี
แกงขี้เหล็กนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
ฮะ หนูเอาอะไรลูก
แกงขี้เหล็กจ้ะ เดี๋ยวเจี๊ยบมาเอานะ ฝากไว้ก่อน
จ้าจ้าจ้า หัวมุมเลยบ่ เออ
หัวมุมเลย
หัวมุมประเทศเลย
เข้ามาก็เจอเลย
<laughs>
<laughs> เข้ามาก็เจอของอร่อยเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมเดินต่อจ้า คุณผู้ชม มีหลายรายการเลยนะจ๊ะ ตลาดเช้านะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า นี่คุณผู้ชมมาเจอร้านกระเพาะปลาจากคุณผู้ชมจ๋า เส้นน่ากินมากเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า แม่ค้าขายยังไงจ๊ะ
ค่ะตามป้ายค่ะตามป้ายเลย
ตามป้าย อ๋อ นี่คุณผู้ชม ตามเลยนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า ยี่สิบสามสิบนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ๋า นี่เลยจ้ะ ตามป้ายเลยนะจ๊ะ แม่ค้าเอาสองชุดจ้า เอาชุดละยี่สิบดีกว่า ยี่สิบ สามชุดห้าสิบหรือเปล่า <laughs> อืม
อือฮึ
น่ากินจ้ะคุณผู้ชมจ๋า นี่เลยจ้ะ ตลาดเช้าอำเภอสีคิ้วนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ตลาดเช้าอำเภอสีคิ้วจ้า เอาสามดีกว่า สามชุดเลย แล้วอะไรเนี่ย เนี่ย
อ๋ออันนั้นมันเป็นน้ำพริกกากหมู
อ๋อ น้ำพริกกากหมูคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ แม่ค้าขายทุกวันไหมหรือว่ายังไง
ขายทุกวันนะคะบางวันก็หยุด
อ๋อ คือมีธุระก็หยุด แต่ถ้าไม่มีธุระก็ทุกวัน
ขายตามสาขา
ใช่ไหม <laughs> ตามสังขารคุณผู้ชม
ขายตามสาขาบางวันก็มาไม่ไหว
เต็มรถแล้วกลับบ้านได้แล้ว อือหือ
ได้อะไรดี
อืม นี่ มาทำคลิปด้วย
อ่า
ใส่ไหนหน้ารถเลย
ได้
โอเค อื แม่ค้าแม่ค้ารถเล่พ่วงรถพ่วงเต็มเลยคุณผู้ชมดู คุณผู้ชม เต็มรถแล้ว ว่างครับว่าง ยังยังไม่ยังไม่พอใช่ไหมเนี่ย แม่ค้าขายมานานยังจ๊ะ
อ๋อขายตั้งแต่พศสามหก
คุณผู้ชมสามหก ปีนี้หกหกโอ้โห เป็นกี่ปี โอ้หลายปีแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า สามสิบกว่าปีแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า สามสิบกว่าปีนะจ๊ะคุณผู้ชม เราไปอยู่ไหนเนี่ย น่ากินมากมายเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า น่ากินมากมายเลย อ๋อของเราจะได้แล้วนะจ๊ะคุณผู้ชม คงจะเดินแค่นี้แล้วแหละคุณผู้ชม รถส่งของจะเยอะมาก เดินไม่ค่อยสะดวกรถส่งของเยอะ โอ้ยเส้นสีสันเป็นเส้น เป็นเส้นธรรมชาติหรือว่ายังไงจ๊ะ
ธรรมชาติค่ะเขาทำมาค่ะ
อ๋อจ้าจ้า
เขาส่งมาให้
อ๋อ นี่คุณผู้ชม เส้นสีสันน่ากินมากมาย เจี๊ยบเท่าไหร่จ๊ะหกสิบ
หกสิบค่ะ
หกสิบ
ขายตั้งแต่ถุงละห้าบาท
อ๋อ คุณผู้ชม ตั้งแต่ถุงละห้าบาทนะจ๊ะ ตอนนี้ยี่สิบสามสิบจ้ะคุณผู้ชมจ๋า ตั้งแต่ถุงละห้า
อ่า ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า ขอบคุณเช่นกันนะจ๊ะ
ค่ะโชคดีนะคะ
จ้า เช่นกันจ้า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ที่คุณที่
โอเคจ้ะคุณผู้ชม
ขอบคุณมากค่ะ
เราเดินกันต่อนะจ๊ะ จ้า ขอบคุณเช่นกันนะจ๊ะ
ค่ะค่ะโชคดีนะคะ
จ้า เดินแค่นี้ก็พอคุณผู้ชม ได้สามรายการนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า อะไรเนี่ยคุณผู้ชม ไหลบัวใช่ไหมจ๊ะไหลบัว
นี่ไหลบัวนี่หัวมัน
อ๋อจ้ะ พ่อค้ามาเอาของที่ฝากไว้คุณผู้ชม เขาเรียกขนมอะไรนะ ไข่นกโอเค ไข่นกกระทาคุณผู้ชมจ๋า แม่ค้า
อ๋อ
มาเอา
ใจมากนะ
โอเค จ้า คุณผู้ชม ได้แต่ของตัวเอง ของลูกยังไม่ได้เลยจ้าคุณผู้ชมจ๋า คุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เจอกันคลิปใหม่เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย